โอ้วันนี้เรามาพัทยานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่ทะนันการนะคะ โหแบบบรรยากาศคาเฟ่ร่มรื่นมากนะ ที่นั่งเขากว้างขวางมากนะคะ เป็นเออเป็นคาเฟ่นะคะ ที่ ร่มรื่นจริงๆนะ นี่อันนี้เป็นทางเข้านะคะ แบบร่มรื่นมาก <laughs> ชอบเลยใช่ไหมลูก <laughs> โอเค ก็ มุมให้อาหารปลาด้วยยี่สิบบาท
อืม ห้องน้ำสะอาด
สะอาดอยู่สะอาดสะอาด ลองหยอดซิมีปลาไหม
พอพอพอก่อน
มีไหมมีไหม
ไม่มี
อุ้ยมันมีปลาตัวใหญ่ส้มๆนะ ต้องไปให้ตรงนู้นน่ะ ตรงนู้นน่ะเยอะๆหนุนก่อน
แสดงว่าคน
มันมีสาหร่าย
อันนี้เหรอครับ
อันนี้
อันนี้เป็นมายองเนสกับมะเขือเทศอันนี้คือนักเก็ตที่เรา
มายองเนสกับมะเขือไงลูก
อันนี้คืออะไร
สั่งไป
ใช้ช้อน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 
จิ้มเลยลองจิ้มดูเลย
อืมมา
ใช้ช้อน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 รอมาลอง
มาแล้วมันเลย
ไหนลองชิมสิ
โอเคแซ่บไหม
ไหน
ลองชิมสิ
ชิมสิชิม
อันเนี้ยจิ้มสิลูกจิ้ม
ถอดแมสออกก่อน ก่อนไม่ถอดแมสออก โอ้โห
ร้อนไหมเป่าฟู่ฟู่
เป็นไงครับ
อืม
เป็นไงครับ หาชื่อมา
เอ๊ะ
อืม
แซ่บไหมไหนไหนให้กี่นิ้วให้กี่นิ้วแซ่บไหมให้กี่นิ้ว อ่านี่นิ้วให้สองนิ้วเลยให้จะหันหามีสิได้ให้สองนิ้วอร่อยอ่ะนี่
<laughs> เออครับ เมนูแรกมาแล้
ทำไมแม่ชอบปิด ทำไมแม่ชอบปิดอ่ะ
ว ข้าวบ้านทะนันการ น่ากินมากเลย น่ากินไหมครับก่อน ก่อนว่ากินได้ไหม
ไม่ได้
ก่อนว่ากินได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
จริงเหรอ เฮ้ยแต่บางคนเขาก็เอามาแบบชุบแป้งทอดกินนะครับเนี่ย ดอกเขาเรียกว่าดอกอะไรรู้ปะ ดอกอะไร ถามมาม่านี่ดอกอะไร
กล้วยไม้
ว่ายไม้
ดอกกล้วยไม้
กล้วยไม้
ว่ายไม้
กินได้ไหม
ไม่ได้
กินไม่ได้เหรอ
สวัสดีค่ะแม่ดู
ถ้ากล้วยไม้กินได้
หนูกินด้วยกัน
กินทำไม
กันยกมือด้วยสิลูก
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บ อัืม
บนี่ นะนี่
มาแล้วครับ
โอ
อันนี้ไข่เจียวไก่
้ หมูหยอง
หมูหยอง แล้วก็มีอีกอันหนึ่งเป็นข้าวผัดกุนเชียง อ่าข้าวมาหมดแล้วน้องกรจะกินอะไรดีครับ
หนูไม่รู้จะเอาไหน
อันไหนอ่ะข้าวผัดกุนเชียง
น่ากินนะ
ได้เลยนี่ของอาม่าเป็นข้าวผัดบ้านธนันการ
ขอลองชิม
อ่าของมามีเป็นข้าวไข่เจียวไก่โรยหมูหยอง
แต่ผมไม่อยากกิน
ก่อนครับ
มาระวังตก
หันมาให้มาม่าหน่อย <laughs>